ถ้าเด็กคนนี้กระโดดลงมาจากตรงนี้ ผู้คนอาจคิดว่าเขาจะจมน้ำ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่น้ำ มันคือพื้นดินแข็ง ถ้าใครเดินบนถนนเส้นนี้เป็นครั้งแรก พวกเขาอาจจมลงไปได้ เพราะมองไม่ออกเลยว่ามันเต็มไปด้วยน้ำ ผู้ชายคนนี้ก้าวเข้าไปหลังรั้วนี้อาจจมลงไปทันที เพราะจากมุมมองด้านบนมองไม่ออกเลยว่ามันเต็มไปด้วยน้ำ ถ้ามีรถวิ่งเข้ามา คุณอาจคิดว่ามันจะตกลงไปในหลุมนั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่หลุม มันคือน้ำที่นิ่งเฉยอยู่ เด็กชายยังคิดจะถอดเสื้อผ้าก่อนกระโดด แต่ตอนนั้นน้ำได้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว ดูสิ ผู้ชายคนนี้อยากไปถึงก้อนหินใหญ่ที่ดูเหมือนจะเดินไปง่ายๆ เพื่อทดสอบทาง เขาโยนก้อนหินเล็กไปข้างหน้า มันจมลงไปทันที หายไปเลย จากนั้นเขาลองโยนก้อนหินที่ใหญ่กว่า แต่มันก็หายไปเหมือนกัน พื้นทรายดูเหมือนปกติ แต่มีบางอย่างแปลกๆ สุดท้ายเขาตัดสินใจลองเดินข้ามด้วยไม้ค้ำ ผลปรากฏว่านั่นเป็นเพียงภาพลวงตา ภาพลวงตาที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเอง เคยเจอของจริงหรือยัง